สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแซมนะครับที่ศูนย์รวมรถมือสองนะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับรถซีดานรถเก๋งซีดานนะครับ4ประตูนะครับที่ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่มากับคำว่าประหยัดน้ำมันนะครับจะเป็นเจ้าคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับคันนี้จะเป็น Ford Focus นะครับ 2.0 นะครับ TDCI นะครับปี 2010 นะครับนี่คันเจ้าคันนี้เลยครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่หลายคนกำลังมองหาอยู่นะเพราะว่าอะไร เครื่อง 2,000 ก็จริงนะครับแต่มันเป็นเครื่องดีเซลนะประหยัดน้ำมันมากแล้วก็ผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะเร็วแรงมากเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูด้านในหรือไปดูเครื่องยนต์นะครับเรามาดูรูปทรงภายนอกของเขาก่อนนะครับว่าเจ้าคันนี้โฟกัสคันนี้ภายนอกเขาเป็นยังไงนะครับ เริ่มมาจากกระจังหน้าเขาก่อนเลยนะครับกระจังหน้านะครับเขาจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีโครเมียมนะครับแล้วก็จะยังมีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางนะครับผมบอกเลยกระจังหน้าเขาค่อนข้างที่จะ เป็นโทนเรียบหรูมากเลยนะครับ ต่อมาไฟหน้าของเขานะครับไฟหน้าเขาจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับมาพร้อมกับไฟหรี่ไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับและด้านล่างเขายังมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ นี่ คันนี้พิเศษสุดนะครับพิเศษสำหรับทางราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ที่เรามอบให้ลูกค้านะครับ เรื่องล้อแม็กคันนี้นะครับแม็กเดิมของเขาจะเป็นแม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับแต่ทางเราเปลี่ยนยางให้แล้ว คันนี้นะครับได้ยางปี 21 นะครับยางใหม่ปี 21 ยางที่ อาจจะวิ่งไม่ถึง100 โลเลยก็ได้ว่าได้นะเพราะเราเปลี่ยนยางมาแล้วเราก็จอดเก็บไปเลย คันนี้มากับระบบเบรก ABS นะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับยางเส้นใหม่แล้ว ไล่ต่อมานะครับด้าน กระจกมองข้างกระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ยังมีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับ แล้วเขาจะมีแถบสติ๊กเกอร์นะครับที่เขียนว่า TDCI นะครับเป็นสีเทานะครับตัดมาให้ด้วยนะครับ ที่เปิดประตูเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้ ที่เปิดประตูต่างๆทั้งประตูหน้าทั้งประตูหลังจะเป็นสีโครเมียมสีเดียวตัดกับสีตัวรถเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับด้านของเจ้าด้านท้ายของเจ้าคันนี้กัน ด้านท้ายของเจ้าคันนี้นะครับ จะมีการเขียนโลโก้เขียนยี่ห้อรุ่นเขาชัดเจนเลยก็คือเขียนเลยว่า Ford Focus นะครับ TDCI TDCI ตัวนี้ย่อมาจากว่า Turbo Diesel นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ถอยหลังทั้ง3จุดนะครับแล้วก็ยังมีกล้องมองหลังให้ด้วย ผมบอกเลยเจ้าคันนี้นะครับอาจจะภายนอกอาจจะดูว่าเรียบหรูนะครับแต่บอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเขาอะ แรงมากแต่ที่สำคัญประหยัดด้วยในยุคเศรษฐกิจที่น้ำมันแพงนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้านิดนึงเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีอะไรให้บ้างนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเจ้าภายในของคันนี้กันเลยนะครับว่า Ford Focus คันนี้ภายในเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับอย่างแรกนะครับผมอยากให้มาดูเรื่องเบาะของเขาก่อนนะครับ เบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับให้ดูเลยนะครับว่าเบาะรถปี 2010 นะครับแต่สภาพเบาะยังดูใหม่เลยนะครับแต่มีร่องรอยการใช้งานเป็นปกติแต่ถามว่าสภาพนี้ผมมองเลยว่าสภาพดีมาก ต่อมานะครับให้ดูคอนโซลหน้าเลยนะครับคอนโซลหน้าเขาจะเป็นตัวสีเทานะครับแต่กับตัวสีเบจในรถนะครับ เรื่องทางการตัดสีของ Ford Focus จะไม่ค่อยได้ตัดสีอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับจะเป็นแนวเรียบหรูนะครับแต่ในออปชันไปที่เครื่องยนต์ซะมากกว่านะ ต่อมาจอนะครับของทางเราเปลี่ยนจอให้นะครับไปเป็นจอ Android นะครับมาพร้อมกับระบบ กล้องมองหลังนะครับ นี่ให้ดูเลยว่ามีกล้องมองหลังนะถ้าเราเปลี่ยนมาให้แล้วจอ Android ตัวนี้สามารถลิงก์สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ จอนี้สามารถต่อบลูทูธสามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix ได้ปกตินะครับ ต่อมาเรื่องระบบแอร์ของเขานะครับของเขานะครับตอนคันนี้นะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิเลยครับว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาอุณหภูมิเท่าไหร่ผมมองว่ารถปี 2010 แต่ได้แอร์ออโต้แล้วนะครับผมว่าก็ถือว่าออปชั่นให้มาจัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับคันนี้ ตรงนี้เหรอครับตรงนี้จะเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วยังมีตัว power outlet ให้เราด้วยนะครับ1จุดนะ ต่อไปเรื่องระบบเกียร์ของเขานะครับคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับมาพร้อมกับระบบ Special Shift นะครับก็คือการที่ลูกค้าเข้าเกียร์ D นะครับสามารถผลักเกียร์เพื่อไปเกียร์โหมด speed ได้นะครับก็คือขึ้นหรือตกลงได้เลย ตัวนี้จะเพิ่มสถานะการขับขี่บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์เรื่องเกียร์ speed มากนะครับ ตรงนี้เขาก็ตกแต่งลายไม้มาเล็กๆน้อยๆนะครับต่อมานะครับเรื่องพวงมาลัยของเขานะครับพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับระบบแบบ4ก้านนะ ส่วนเรื่องการปรับ volume ปรับเสียงอะไรนะครับของเขาจะมีแผ่นนะให้ด้านซ้ายล่างนะครับ หน้าปัดเรืองไมล์ของเขานะครับจะเป็นไมล์แบบเรืองแสงทั่วไปนะครับคันนี้นะครับระยะทางการวิ่งมาอยู่ที่มันประมาณ17,000 170,000คันนี้วิ่งอยู่170,000ก็คันนี้ก็พิเศษที่ว่าเบาะคนขับนะครับฝั่งของผมนั่งอยู่นะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้6ทิศทางนะครับและที่สำคัญนะครับกระจกข้างต่างๆนะครับจะเป็นกระจกออโต้แล้วนะครับไม่ใช่กระจกแบบออโต้ฝั่งเดียวนะออโต้ทั้ง4ข้างเลย เดี๋ยวข้างนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูด้านเบาะหลังก่อนนะครับว่าเบาะหลังมีอะไรมั่งนะครับ ต่อมาด้านหลังของเจ้า Ford Focus คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถเก๋งซีดานนะครับที่ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะพอเปรียบเทียบตัวผมนะผมสูงอยู่178นะครับผมสามารถนั่งได้แบบสบายๆโดยที่เขาไม่ติดนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้ยังมีแอร์หลังมาให้แยกนะครับ ปกติรถที่มีแอร์หลังนะครับผมบอกเลยว่าเราจะเจอในตระกูลพวก Accord Camry Teana อะไรพวกนี้นะแต่คันนี้นะครับโฟกัสคันนี้เรามีให้แล้วนะครับแอร์หลังแยก แต่ที่สำคัญนะครับผมบอกเลยพิเศษที่สุดคือ เบาะหลังนะครับสามารถพับได้ 60-40 ได้ 60-40 คืออะไรสามารถพับเก็บเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้นะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดูนะครับมันจะมีปุ่มอยู่นะแต่ว่าแค่พับ เท่านี้ คุณก็สามารถวางของได้จากข้างหลังถึงข้างหน้าได้เลย ผมบอกเลยว่าการขนของขนสัมภาระต่างๆเขาก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านท้ายสัมภาระกันว่า มีขนาดเท่าไหร่นะครับไปเจอกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังของเจ้า Ford Focus คันนี้เลยนะครับว่าของเขาจะเป็นยังไงนะครับมา อย่างแรกนะครับปกติด้านหลังทั่วไปนะครับเขาจะเป็นระบบสปริงนะครับแต่คันนี้นะครับจะเป็นโช้คมาให้แล้ว ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็ออปชั่นเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และให้ดูจากการดูจากน็อตดูจากอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้ หลังเดิมไม่มีการทำสีแน่นอนน็อตไม่เคยทำสี ด้านฝั่งข้างในการเก็บของสัมภาระเขานะครับเขาจะมีถาดท้ายมาให้นะครับ พอเราเก็บพอเราพับเบาะแล้วนะครับดูสังเกตได้เลยว่าข้างในเราสามารถยื่นของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไม่ได้วางได้แค่นี้นะครับวางลึกเครื่องเข้าไปอีกก็ได้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับอันนี้ผมพับให้ดูเลย ส่วนเรื่องยางอะไหล่ของเขานะครับผมให้ดูเลยนะครับคันนี้ปกติยางทั่วไปมันจะเป็นพวก ล้อกระทะหรือแม่ก็ยางแบบ เส้นนิดเดียวนะครับแต่คันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ มาเป็นล้อแม็กเหมือนกันนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูทีเด็ดของเจ้าคันนี้นะครับว่า Ford Focus คันนี้ทีเด็ดอยู่ที่เครื่องยนต์แล้วจะเป็นเครื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน การเปิดฝากระโปรงของเจ้า Ford Focus คันนี้นะครับจะไม่เหมือนรุ่นอื่นรุ่นอื่นทั่วไปมันจะมีตัวคันโยกอยู่ที่ฝั่งคนขับนะครับแต่เจ้าคันนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าพิเศษหรือยุ่งยากแต่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับ ต้องดับเครื่องก่อนนะ ทีนี้เราสามารถโลโก้เราสามารถเปิดได้นะครับ วิธีการเปิดเขาง่ายๆนะครับเสียบเข้าไปนะครับหมุนซ้ายหนึ่งทีหมุนขวา นี่แค่นี้ เป็นการเปิดฝาโปร่งของเขานะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์คันนี้กันเลยดีกว่าว่าผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของคันนี้คือทีเด็ดของเจ้า Ford Focus เลยนะครับแต่ก่อนที่เราให้ดูเครื่องยนต์นะผมจะให้ดูเรื่องตะเข็บน็อตก่อนผมรับประกันว่าคันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ไม่เคยทำสีอะไรเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเราไล่มาดูจากคานหน้าเรื่องการเรื่องตะเข็บเรื่องน็อตฝาโปร่งเลยนะครับอันนี้ดูได้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็นสีเดิมจากโรงงาน ถึงแม้ว่ารถจะปี 2010 นะครับแต่สีของเขายังเป็นสีเดิมค่อนข้างที่จะทนนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ต่อมาที่เด็ดของเขาคันนี้นะครับเขาของเครื่องยนต์ของเขานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับขนาด 2.0 ลิตรนะครับ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 1,997 ซีซีนะครับตัวคันนี้นะครับแรงม้าเขาอยู่ที่ 136 แรงม้านะครับที่ 4,000 รอบ แรงบิดของเขานะครับสูงสุดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,700 รอบถึง 2,000 รอบนะครับ ผมบอกเลยว่าเจ้าคันนี้นะครับ อัตราการวิ่งนะครับจาก0ไป 100 นะครับใช้เวลาแค่ 9 วิ ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งเขาให้มาดีมาก แรงม้าอาจจะไม่ให้เยอะ แต่แรงบิดเขาให้มาเยอะมากนะครับ อัตราการเร่งผมบอกเลยว่าพอเหยียบไปนะ หลังติดเบาะแน่นอน หลังจากที่เราไปดูเครื่องยนต์ของเจ้า Ford Focus แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาเขาสามารถผ่อนสบายสบายมากเลยนะครับ พูดถึงเจ้าคันนี้ก่อนนะครับ ราคาเปิดตัวของเขานะครับอยู่ที่ 1,169,000 บาท แต่คันนี้พิเศษนะครับที่ราชพฤกษ์พีคาร์ของเรานะครับ ขายเพียงแค่ 227,000 บาทนะครับ คันนี้ผ่อนสบายสบายกระเป๋านะครับ เดือนละ4,000กว่าบาทเอง พี่สามารถเป็นเจ้าของ Ford Focus ได้แล้วนะครับ ลูกค้าเงินเดือนประมาณ 8,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว และท้ายสุดนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็คือออกรถ0 บาทนะครับ แต่พิเศษกว่านั้นผมให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ พี่แคปหลักฐานมาว่าพี่ ติดตามมาจากช่องทางคลิปนี้นะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษช่วยผ่อนไปเลย0% 6 เดือนนะครับ โปรโมชั่นนี้ผมบอกว่าเฉพาะลูกค้าที่มาจากช่องทางของ YouTube นะครับ พี่แคปหลักฐานไว้นะ สำหรับลูกค้าที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ www.pcccar.com นะครับ หรือโทรเข้ามาที่ 085-058-0888 นะครับ Line @official นะครับ @pcccar นะครับ ยังไงก็ก่อนจากไปนะครับ ผมรบกวนขอให้พี่ๆทุกครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการไม่พลาดกับการรับชมคลิปใหม่ๆของทางเรา ที่เราจะมารีวิวรถคันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ